แสดงว่าโซนแถวๆนี้มีปัญหาครับ ก็คือ จุดนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นมัลติมิเตอร์ย่านวัดออโต้นะ ปรับย่านวัดให้อัตโนมัตินะครับ ที่สำคัญมันราคาแค่ สองร้อย กว่าบาท แต่ผมดูแล้วเนี่ยเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาลองใช้งานไปพร้อมกันครับ เปิดด้านขวามือออกมาครับ ก็จะเป็นตัวกระเป๋า มีหูหิ้ว มาดูในกล่องนะครับ เขาจะให้เป็นตัวคู่มือมานะ มีตัวมิเตอร์นะครับ แล้วก็แถมถ่านมาให้ด้วย สอง ก้อน เทียบกับตัวรีโมทแอร์ตัวเล็กกว่าทุกคน อ่ะ มาลองใช้งานดูครับ เนื่องจากเป็นมิเตอร์ออโต้นะ ผมก็จิ้มเลยครับ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์ครับ กดโฮเลยครับ อ่า เป็นไฟ backlight ตัวนี้น่าจะเป็นไฟฉายนะ คิดว่านะ เดี๋ยวลองวัดไฟ ดี ซี ดูครับ หนึ่งจุดหกสามห้า โวลต์ ลองวัดตัว R ดูครับ ในวงจรจะเป็นตัวนี้ ศูนย์จุดหกเจ็ด เมกะโอห์มนะครับ ลองวัดความต่อเนื่องของสายดูครับ ก็คือวัดสายไฟขาด ถ้าสายไฟไม่ขาดเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ โหมดฟังก์ชันครับ กดไปเรื่อยๆครับ โหมด เอ็น ซี วี ครับ เนี่ยครับ ถ้ามีไฟมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ครับ สาย neutral ครับ มันจะไม่ขึ้นครับ ลองกดไปอีก โหมดไลน์เนี่ยจะเป็นโหมดหาสาย line neutral นะ ก็จิ้มไปเลยครับ อ่ะ แสดงว่าตรงนี้เป็นเส้นลายนะครับ อ่ะ จิ้มเส้น neutral มันก็จะไม่ขึ้นครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเลยทุกคน ถ้าวัดโหมดนี้ได้เนี่ยถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ผมจะลองไล่หาจุดที่สายไฟขาดใช้โหมด เอ็น ซี วี ครับ แสดงว่าโซนแถวๆนี้มีปัญหาครับ ก็คือ จุดนี้ครับเป็นจุดขาดถือว่าเจ๋งเลยครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ามิเตอร์ตัวนี้สามารถวัดได้ค่อนข้างครบตามที่เขาเคลมมานะทุกคน เพื่อนๆคิดว่าไงครับ กับฟังก์ชันที่เขาให้มาการใช้งานที่ง่าย เทียบกับราคาที่ สองร้อย กว่าบาทเนี่ยผมว่าก็คุ้มอยู่นะกับราคานี้นะครับ